สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ลุงหนวดเกษตรออนไลน์ ได้พาท่านมาชม การทำสวนมะระจีนนะครับ พันธุ์เขียวมรกตนะครับผม ซึ่งก็ เป็นเด็กหนุ่มนะครับ ที่มี ความขยันขันแข็งนะในการที่จะมาทำนะครับ มะระ นะฮะ ซึ่งเป็นที่นิยมบริโภคของคนไทยนะฮะ การปลูกครับการปลูก มะระเนี่ยนะฮะเขาปลูกประมาณสองเดือนก็สามารถเก็บผลได้นะครับ แล้วก็จะเก็บผลได้อีกก็ ถึงสองเดือนเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็เด็กคนนี้ก็เป็นเด็กหนุ่มที่ ยังไม่ได้ทำสถิตินะครับเขาเป็นครั้งแรกที่เขาได้มีการ ปลูกนะครับ การสังเกตเลยครับโอ้โหสวยงามครับ วันนี้เข้ามานะฮะมุดมาเป็นอุโมงค์นะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับผม วันนี้น้องเขาก็กำลังจะมาเก็บนะครับ ซึ่งก็เอาไปขาย ที่ตลาด ร้านเมืองนะครับซึ่งก็ เป็นที่นิยมและก็ขายดีมากเลยครับผม เขามาเก็บทุกวันครับ เก็บทุกวันแล้วส่งทุกวันนะครับเราไม่ได้ส่งใครครับ ก็ขายเอง นะครับ นะสวยงามครับโอ้มาชมแล้วเนี่ย ชื่นใจเลยครับผม นะฮะ แต่ว่า มันก็โตมานะครับความยาวก็ดูที่ครับ นะฮะก็คืบกว่าๆนะครับ คืบกว่าๆน้ำหนักก็ เกือบกิโลครับ นะฮะ ซึ่งก็ น้องเขาก็บอกว่า ท่านใดสนใจก็สามารถเรียนรู้เองได้ครับ เรียนรู้จาก YouTube นะฮะ ไม่จำเป็นจะต้อง <coughs> ไปเรียนรู้จากที่ไหนอะครับผม สามารถเรียนรู้ที่ YouTube ได้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ น้องเขาก็เขาก็ทำแค่ไม่กี่คนเองนะครับเขาทำแค่สองสามีภรรยานะครับ คือตอนเช้าเขาก็เก็บไปขาย นะบ่ายๆเขาก็มาเก็บเองครับ เนี่ยไหมฮะ แต่วันนี้นะครับน้องเขาก็บอกว่าไม่ค่อยสะดวกในการที่จะให้สัมภาษณ์ เนื่องจากว่าเขา ไม่ค่อยมีเวลาครับ เนี่ยฮะดูที่ฮะเขาตัดนะฮะแล้วก็เก็บไว้เดี๋ยวก็เขาก็จะมีรถเข็น นะครับ มีรถเข็นนะครับมาเก็บ นะครับ เขาทำอยู่ตรงนี้ประมาณ สามไร่ครับ ซึ่งเป็นโอกาสดีนะที่ พี่น้องเรานะครับหรือเกษตรกรที่ ยัง ไม่มีรายได้หรือ อาจจะ หา โอกาสหรือหา งานที่จะทำอยู่นะครับซึ่งก็ ก็ ก็สามารถเรียนรู้ได้เองได้ครับ จาก YouTube นะครับน้องเขาก็บอกว่า ขายดีครับ ที่เชียงรายก็มีตลาดผลไม้นะครับ ตลาด เขาเรียกตลาดล้านเมืองนะฮะซึ่งก็เป็นตลาดขายส่งนะครับ สามารถไปติดต่อ และ ส่งเขาได้ครับผม แต่อย่างน้อยที่สุดเราต้องเป็นคนที่ขยันนะครับผม เราต้องดูแลอย่างดีครับ ปัญหาอุปสรรคก็คือมันจะมีเชื้อรา นะฮะเราก็ต้องมีการพ่นเชื้อรานะครับผม นะจะมียาฆ่าฆ่าแมลงบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ <coughs> นะฮะ ขอไปนะครับที่ต้อง นะ เนี่ยฮะเวลาเขาเก็บเขาก็เก็บใส่กล่องครับผม นะฮะ น้องก็ไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์นะครับเพราะว่า อยู่ระหว่างการทำงานนะครับ ครับ อืม เป็นอุโมงค์นะฮะมุด สบายสบายเลยนะครับผมแล้วก็ ทำให้เรา เดินชมได้สวยงามฮะ ยอดก็สามารถเก็บ ไปผัดไปต้มเป็นน้ำพริกได้นะครับผม นะครับ นะฮะ น้อง เขาขยันขันแข็งนะฮะเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ศึกษาไม่ได้ไปเรียนรู้จากที่ไหนครับ แต่เขา เรียนรู้ที่ YouTube นะครับ แล้วก็เปิดดูว่ามะระจีนนะครับ พันธุ์เขียวมรกตนะครับผม ดกมากเลยครับ เพราะเดี๋ยวนี้แหล่งเรียนรู้นะครับ มีเยอะมาก นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนรู้ที่ไหน ไม่ต้องไปศึกษาศึกษาดูงานที่ใดนะครับ เราก็สามารถจะไปเปิดดูที่ YouTube ได้ แล้วก็เปิดแล้วเขาก็ทำตาม ข้อแนะนำของ คนที่ประสบผลสำเร็จแล้วเขาก็ทำ YouTube นะครับ แล้วก็ก็ชี้แจงในเรื่องของ วิธีการนะต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นมะระ นะฮะจีน ก็ เป็นอาชีพหนึ่งนะฮะที่เราสามารถที่จะทำเป็นอาชีพได้นะครับ โดยที่ลงทุนก็ไม่มากนะครับผม เริ่มแรกก็ใช้เป็นตะข่ายฮะซื้อตะข่ายเป็นตะข่ายพลาสติกนะครับ นะฮะ แล้วจากนั้นมันก็ ทำ รอบเดียวนะฮะครั้งเดียวตะข่ายพลาสติกทำครั้งเดียวเนี่ยก็สามารถทำอยู่ได้อีก อีกหลายปีเลยทีเดียวครับผม ระยะเวลานะครับ ตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับ นะฮะตั้งแต่เพาะกล้ามาและปลูกก็อีกสองเดือน นะครับสองเดือนก็เก็บผลผลิตได้ นะฮะและการเก็บผลผลิตก็เก็บไปได้ทุกวันนะครับ เก็บเก็บได้ทุกวัน เมื่อเก็บได้ทุกวันก็ อีกประมาณสองเดือนนะฮะ นะครับน้องเขาก็บอกยังไม่เลยทำสถิติไว้นะครับผม ดังนั้นเนี่ยในโอกาสข้างหน้าน้องเขาคงจะ มีสถิติให้เราแล้วก็ผมอาจจะมาสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งครับผม ก็ ก็คงจะ ยุติ แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้โอกาสข้างหน้าแล้วก็เราจะมาสัมภาษณ์กันอีกครั้งหนึ่งครับผม ขอบคุณครับ เห็นว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ